สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะเริ่มต้นรายการเช่นเคยค่ะในเมื่อเราเป็นรายการเพื่อสุขภาพเราก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพรวมถึงเคล็ดลับวิธีการดูแลสุขภาพทั้งของตัวคุณเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวนอกเหนือจากนี้ก็ยังจะมาบอกถึงสัญญาณเตือนภัยโรคภัยไข้เจ็บซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยสุขภาพที่คุณควรต้องรู้ด้วยติดตามรายละเอียดไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะฝังใจกันมานานแล้วนะคะว่าควรต้องนอนให้ได้วันละประมาณ แปด ชั่วโมง แต่สิ่งสำคัญมากกว่าจำนวนชั่วโมง นั่นก็คือคุณภาพของการนอนค่ะ การนอนที่ดีนั้นเราต้องนอนหลับสนิท ไม่ตื่นกลางดึก ตื่นมาแล้วก็ต้องไม่ง่วงนอนระหว่างวัน สมองและระบบประสาทต้องตื่นตัวพร้อมทำงานอยู่เสมอ รู้สึกมีความสุขแต่มีคนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่ต้องเผชิญกับภาวะนอนหลับไม่สนิท หรือนอนหลับยาก ซึ่งก็อาจจะเกิดจากระบบสั่งการการนอนหลับในสมองมีความผิดปกติ หรือมีโรคประจำตัว เช่นโรคหอบหืด กรดไหลย้อน โรคซึมเศร้า ภูมิแพ้ หรือแม้กระทั่งลักษณะการทำงานที่เป็นกะกลางวันกลางคืน ถ้าเกิดคุณมีปัญหานอนไม่หลับ ก็ลองนำวิธีการเหล่านี้ไปทดสอบดูค่ะว่าพฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณจะหลับได้ง่ายขึ้นหรือไม่ เริ่มจากการออกกำลังกายช่วงเย็น สามสิบ นาที ในช่วง สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนนอน กินกล้วยหอม เพราะผิวของกล้วยหอมจะมีฤทธิ์เหมือนกับยานอนหลับ และจะมีกรดอะมิโนที่มีชื่อว่าทริปโตเฟน ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสารเซโรโทนิน ช่วยทำให้ง่วงนอน รู้สึกคลายเครียด คลายกังวล และทำให้หลับสบายค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารหนักและอาหารรสจัดก่อนนอน เนื่องจากร่างกายต้องใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในการย่อยอาหาร หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ แอลกอฮอล์ หรือเครื่องดื่มกระตุ้นประสาท สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนนอน ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจด้วยการอาบน้ำอุ่นก่อนนอน ฟังเพลงเบาๆ สวดมนต์ หรือนั่งสมาธิ จัดระเบียบห้องนอนและกำจัดสิ่งรบกวน ด้วยการปิดไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ให้มืดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ร่างกายของเราเกิดการสร้างเมลาโทนิน ซึ่งถือเป็นฮอร์โมนง่วงที่ร่างกายหลั่งตามปกติเมื่อถึงเวลานอนค่ะ กำหนดเวลาเข้านอนให้เป็นเวลา โดยพยายามนอนก่อน ห้าทุ่ม และตื่นก่อน หกโมงเช้า เนื่องจากฮอร์โมนที่เร่งการเจริญเติบโต และฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายจะหลั่งมากที่สุดในช่วงกลางดึก นั่นคือช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ดังนั้นจึงควรหลับสนิทในช่วงเวลานี้เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ ควรให้ผิวหนังโดนแสงแดดยามเช้า เพื่อให้ร่างกายได้สังเคราะห์วิตามินดีอย่างเพียงพอ การได้รับแสงแดดยามเช้าทุกๆวันวันละ ห้าถึงสิบ นาที จะช่วยส่งผลทำให้การนอนหลับสนิทตลอดกลางคืนและมีคุณภาพ นอกจากนี้วิตามินดีก็ยังเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ ช่วยป้องกันโรคและช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นตลอดวันอีกด้วยค่ะ คำแนะนำระยะเวลาของการนอนหลับแบ่งตามช่วงอายุได้ดังนี้นะคะสำหรับวัยแรกคลอดถึง สาม เดือน ควรต้องนอน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ วัยทารก สี่ เดือนถึง หนึ่ง ปี ควรต้องนอน สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง วัยต่อแตะ หนึ่งถึงสอง ปี ควรนอน สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมง วัยก่อนเข้าเรียน สามถึงห้า ปี ควรจะนอน สิบถึงสิบสาม ชั่วโมง วัยเข้าโรงเรียน หกถึงสิบสาม ปี ควรจะนอน เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง วัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี ควรจะนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมง วัยผู้ใหญ่ตอนต้น สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ควรจะนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ส่วนวัยผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบหกถึงหกสิบสี่ ปี ควรจะนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง และถ้าหากพบว่ามีปัญหาการนอนไม่หลับเรื้อรัง แล้วก็ควรต้องรีบปรึกษาแพทย์เพื่อวางแผนการรักษาได้อย่างตรงจุดค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสิน ขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
กลับเข้าสู่ช่วงของคนเที่ยวเป็นค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยว ให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปด้วยกันนะคะ สืบเนื่องจากตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำงานเอ่ยเรียนเอ่ยเครียด เพราะฉะนั้นวันหยุดแบบนี้อยากจะหาเวลาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นี้ใครที่ยังคิดไม่ออกจะไปเที่ยวไหนดี ลองมาติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นค่ะ
หากใครชื่นชอบงานศิลป์ที่แกะสลักมาจากไม้ มาที่นี่จะต้องถูกใจกันอย่างแน่นอน เพราะงานศิลปะมากมายนับหมื่นชิ้น ได้บรรจงแกะสลักลงบนไม้เนื้อดีเอาไว้ ให้เราได้ชื่นชม ณ วูดแลนด์ เมืองไม้แห่งนี้ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคนหลังข่าวทุกท่านนะครับ วันนี้คนเที่ยวเป็นนะครับ ขอพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่จังหวัดนครปฐมครับ ผมอยู่ที่วูดแลนด์เมืองไม้นะครับ ที่แห่งนี้ครับมีผลงานศิลปะมากมายครับที่ทำมาจากไม้แกะสลัก แล้วก็ผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยทรงคุณค่ามากๆ วันนี้ขอพามาชมกันเป็นอย่างไรณวูดแลนด์เมืองไม้ไปดูครับ จุดแรกเมื่อเรามาถึงวูดแลนด์เห็นเด่นเป็นสง่าเมื่อเข้ามาถึงวูดแลนด์เมืองไม้แห่งนี้ จุดแรกก็คือ พระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านี่แหละครับ ซึ่งมีความพิเศษตรงที่เป็นงานไม้แกะสลักชิ้นใหญ่ ประกอบด้วยไม้สักทองกว่า เก้า ชิ้น มีความสูง เก้า เมตร เก้าสิบเก้า เซนติเมตร งดงาม สมพระเกียรติเป็นที่สุดครับ พอเข้ามาด้านในนะครับคุณผู้ชมงานศิลปะที่แกะสลักจากไม้เนี่ยโหอลังการเยอะมากมายครับ เป็นทั้งแบบว่าเป็นรูปคนนะครับ รูปสถานที่หรือว่าอย่างด้านนี้ก็เป็นรูปพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ ซึ่งมีหลายจิตรกรรมหลายผลงานที่ มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีความสวยงามละเอียดมากๆ แล้วก็เป็นงานไม้ชิ้นใหญ่ๆนะครับ มาจากต้นทั้งต้นก็มีนะครับ แล้วก็เป็นไม้แผ่นก็มีแกะสลักแล้วมาประกบกัน ถ้าใครชอบงานไม้เชื่อว่าต้องชื่นชอบครับ และแต่ละชิ้นนะครับก็บอกว่า ราคามูลค่าเนี่ยแตะเข้าไปเนี่ย หกหลักไปถึงถึงเจ็ดหลักราคาสูงมากนะครับ ซึ่งทางเจ้าของเองเนี่ยก็มีการ สะสมมานานนะครับ แล้วก็ใช้ช่างฝีมือศิลปะที่มีความประณีตในการนำมาแกะสลักเป็นผลงานต่างๆ งานไม้แกะสลักของวูดแลนด์แห่งนี้ นอกจากจะเป็นผลงานจากช่างศิลป์ฝีมือชั้นครูมากมายหลายท่าน ยังมีผลงานแกะสลักไม้ที่ได้รวบรวมเอาไว้จากต่างแดน อย่างเมียนมาและกัมพูชา ซึ่งแต่ละชิ้นงานล้วนแล้วแต่จะเป็นหนึ่งเดียวหาชมได้ยาก ซึ่งต้องมาจากการสะสมรวบรวมเท่านั้น ภายในห้องจัดแสดงกว่า สิบ ห้องทั้งสองชั้นของอาคารเรือนไม้ หากเราจะประมาณมูลค่าของงานศิลปะเหล่านี้ในวูดแลนด์ คงยากมากที่จะคำนวณได้นะครับ ส่วนที่เป็นกระจกหุ้มอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นไฮไลท์เด็ดๆเลยนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ทำได้ยากแล้วก็ แกะสลักจากไม้ชิ้นเดียวอายุกว่าร้อยปีและก็เป็นไม้เทพทาโรนะครับอย่างตรงนี้ครับเป็นเรื่องราวแกะสลักเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งแกะเป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็มีความปราณีตมากๆแล้วก็เป็นไม้ที่หายากอย่างเทพทาโรครับ เมื่อกี้เราอยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองนะครับก็จะเป็นงานแกะสลักไม้นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็น ผลงานศิลปะของอาณาจักรผู้สร้างที่อยู่ชั้นสองนะครับมีหลายเทพหลายองค์นะครับให้เราเข้ามาชมแล้วก็เป็นผลงานไม้แกะจากไม้ชิ้นเดียวล้วนๆนะครับสวยงามแล้วก็ดูขลังด้วยนะครับใครจะมาไหว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรตามความเชื่อก็ได้เลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่คือวูดแลนด์เมืองไม้นะครับใครที่ชอบงานศิลปะที่ทำมาจากไม้แกะสลักมาจากไม้ ไม่พลาดแน่นอนครับต้องมาชมฮะสวยงามและอลังการมากๆครับทุกชิ้นงานศิลปะถือว่าหาชมได้ยากครับแล้วก็มีความปราณีตสวยงามจริงๆ วันนี้คนเที่ยวเป็นลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เช็คอินคนเที่ยวเป็นสัปดาห์นี้เอารายละเอียดของโครงการเที่ยวคนละครึ่งมาฝากกันค่ะรัฐบาลต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วง low season เอาใจสายเที่ยวจัดโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศไทยโดยนายกรัฐมนตรีให้โจทย์ว่าต้องการให้มีการใช้สิทธิ์นอกเหนือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจปกติทั้งการใช้สิทธิ์ในเมืองรองและการใช้สิทธิ์ในวันธรรมดาเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง low season แต่ขณะนี้ยังมีตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกลเดินทางเข้ามา support และยังมีตลาดในประเทศที่พอไปได้ดังนั้นจึงคาดว่าจะเริ่มโครงการในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สำหรับรายละเอียดโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งต้องจองที่พักโดยตรงผ่านโรงแรมโดยไม่ผ่าน online Travel Agency ให้คนละ สิบ สิทธิ์ซึ่งอาจปรับสัดส่วนในรายละเอียดเช่น ห้าถึงหก สิทธิ์อาจต้องใช้ในเที่ยวเมืองรองหรือสิทธิ์เที่ยววันธรรมดาของเมืองรองอาจจะมากกว่าเมืองหลักหรือสิทธิ์เที่ยววันธรรมดาของเมืองรองอาจจะมากกว่าเมืองหลักรัฐออกให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองรองรัฐออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนออก ห้าสิบเป เปอร์เซ็นต์ ขณะที่การกำหนดสัดส่วนการใช้สิทธิ์ในเมืองหลักและเมืองรองเบื้องต้นอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ทั้งหมดต้องหารือกับกระทรวงการท่องเที่ยวเพื่อสรุปรายละเอียดและเงื่อนไขโครงการนี้ทั้งหมดก่อนที่จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เนื่องจากจะต้องมีการเกลี่ยงบประมาณโครงการ ซึ่งจะขอใช้งบประมาณกลาง สามพันห้าร้อย ล้านบาท แบ่งมาใช้กระตุ้นต่างชาติเที่ยวไทย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้งบสูงสุด โดยจะมีการแบ่งดำเนินโครงการกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้แก่โครงการส่งเสริมตลาดร่วมผ่านแพลตฟอร์มท่องเที่ยวออนไลน์หรือ โอ ที เอ เพื่อเจาะนักท่องเที่ยวกลุ่มเดินทางด้วยตัวเอง ซึ่งททท.จะร่วมกับ โอ ที เอ รายใหญ่ให้ครอบคลุมการทำตลาดทั่วโลกรวมถึงโครงการส่งเสริมตลาดร่วมกับสายการบิน ทำเฉพาะตลาดนักท่องเที่ยวจีน โดยททท.จะสนับสนุนทั้งเที่ยวบินประจำและเที่ยวบินเช่าเหมาลำ แต่จะให้น้ำหนักการสนับสนุนแก่เที่ยวบินเช่าเหมาลำมากกว่า เพราะเที่ยวบินประจำนั้นได้บางส่วนจากโครงการส่งเสริมตลาดร่วมกับ ที โอ ที แล้วเนื่องจากสถานการณ์ตลาดนักท่องเที่ยวจีนในตอนนี้ได้รับผลกระทบหลายปัจจัย โดยเฉพาะปัญหาภาพลักษณ์ความปลอดภัยของประเทศไทยที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนกลัวไม่อยากเดินทาง กระทบต่อการทำตลาดเที่ยวบินเช่าเหมาลำกับบริษัททัวร์ และเกรงว่าในอนาคตจะกระทบต่อตลาดเที่ยวบินประจำตามมาด้วย ทั้งนี้ได้มีการพยุงตลาดเที่ยวบินเช่าเหมาลำจากจีนเอาไว้ โดยมีเงื่อนไขสนับสนุนเบื้องต้นคือ ต้องการันตีผู้โดยสารมีอัตราการขนส่งไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งไม่หายไป แต่จะปรับให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ซึ่งมาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง รัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายท่องเที่ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และประชาชนจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นได้เสนอกรอบคร่าวๆไปกับนายกรัฐมนตรีแล้ว และนายกก็เห็นชอบแล้ว ขณะนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากำลังพิจารณารายละเอียดเรื่องของการจองสิทธิ์ การใช้สิทธิ์ที่เหมาะสม ช่องทางในการใช้สิทธิ์ว่าควรเป็นอย่างไร สรุปในเรื่องระบบต่างๆให้มีความชัดเจนก่อนที่จะเสนอให้ครม.พิจารณาอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมนี้ภายใต้งบประมาณที่หารือกับกระทรวงการคลังไว้แล้วก่อนหน้านี้อยู่ที่ สามจุดห้า พันล้านบาท ส่วนเวลาในการเปิดใช้โครงการจะขยับออกไป จากเดิมตั้งใจจะให้เริ่มในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เป็นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แทน เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงโลซีซั่นนี้
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริงเพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว ในช่วงเวลาที่เราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และเทรนด์ของประเทศไทยรวมถึงเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาดติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
ครั้งแรกของโลก เอช อี แอล พี ชีวโมเลกุลยางพารา นวัตกรรมปรับสมดุลระดับเซลล์ นายสุภชัยใจสมุทร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว ประธานแถลงการค้นพบสารชีวโมเลกุลใหม่ หรือ เอช อี แอล พี Heavy Latex Polysaccharide จากเซรั่มน้ำยางพารา ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการถูกทิ้งในปริมาณมหาศาลหลายล้านลิตรต่อปี จากอุตสาหกรรมผลิตยางแผ่น ยางแท่ง นับเป็นก้าวสำคัญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ จากผลงานของทีมวิจัยนำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรธนวัฒน์ พิทักษ์พรปรีชา ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศ ด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพจากน้ำยางพาราสู่เชิงพาณิชย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งสามารถพัฒนากระบวนการสกัดในระดับอุตสาหกรรมได้สำเร็จเป็นรายแรกของโลก
คือถ้าเราได้รับการอนุมัติเรื่องของการเป็น Novel Food จากอย.นะครับคิดว่าถ้าเรานำมาใช้เป็นลักษณะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยจะสามารถช่วยลดอย่างที่บอกไปก็คือเป็นลักษณะของการเชิงป้องกันทานไปเพื่อที่ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแข็งแรงขึ้นนะครับก็จะลดภาระค่าใช้จ่ายจากการเจ็บป่วยพวกนี้ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดคนไทยสามารถเข้าถึงได้มันเป็น resource ที่คนไทยเป็นคนวิจัยนะครับไม่ได้มีการนำเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความมุ่งหวังว่าอยากให้ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้
จากการศึกษาพบว่า เอช อี แอล พี สามารถปรับสมดุลได้ในระดับเซลล์ ผ่านกลไกใหม่ที่เพิ่งมีการค้นพบ และกำลังเป็นที่สนใจได้แก่ แกนสมอง จุลินทรีย์ในลำไส้ ภูมิคุ้มกัน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติก มีบทบาทสำคัญในการปรับสมดุลทั้งเชื้อจุลินทรีย์ไมโครไบโอตา และระบบภูมิคุ้มกัน ในทางเดินอาหาร การปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน ต้านมะเร็งในสัตว์ทดลองผ่านภูมิคุ้มกันเจ้าบ้าน อีกทั้งยังมีผลโดยตรงต่อเซลล์และเนื้อเยื่อ ปัจจุบันทีมวิจัยได้จดสิทธิบัตรทั้งในไทยและต่างประเทศแล้ว และอยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียน เอช อี แอล พี เป็นอาหารใหม่ ผ่านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย ซึ่งคาดว่าจะได้รับการอนุมัติภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โดยการศึกษาวิจัยและพัฒนานวัตกรรมจากเซรั่มน้ำยางพาราดำเนินการมากว่า ยี่สิบ ปี ได้รับงบกว่า สองร้อย ล้านบาท ผ่านหน่วยงานให้ทุนต่างๆภายใต้อว เช่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และบริษัทอินโนซุสจำกัด
ซึ่งกระบวนการในการผลิตของอาจารย์เนี่ยก็คืออาจารย์เนี่ยนำเบต้ากลูแคนมาแล้วก็ทำการลดขนาดโมเลกุลลงโดยใช้เซรั่มยางพารานะครับทำให้มันสามารถดูดซึมเข้าผิวได้เร็ว นะครับถ้าถ้าลองใช้ดูนะครับมีเครื่องสแกนผิวอยู่เดี๋ยวลองดูนะครับสแกนดูก่อนใช้กับหลังใช้เราจะเห็นเลยว่าผิวฟื้นฟูขึ้นได้ดีมากนะครับตอนนี้มีผลิตและวางจำหน่ายแล้ว
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพรัช ชัชยพงศ์ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยดอกเตอร์กรรณิกาเฉิน รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตัวแทนจากสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมเปิดนิทรรศการเสี่ยวหลงทู and See the Unseen in Polar Regions ในโอกาสการมาเยือนไทยของเรือตัดน้ำแข็งเสี่ยวหลงสอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน และมาทำความรู้จักกับเรือเสี่ยวหลงสอง เรือตัดน้ำแข็งเพื่อการวิจัยขั้วโลกที่ทันสมัยที่สุดของจีน ด้วยเทคโนโลยีการหมุนอิสระ สามร้อยหกสิบ องศา แบบสองทิศทาง ลำแรกของโลก ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม และจะแวะเยือนทะเลไทย ณ ท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ นายพัฒนาพัฒนาทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพท.เป็นประธานการประชุมผู้บริหารสพท.โดยที่ประชุมได้มีการหารือในประเด็นการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำโดยพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ปลูกฝังทักษะอาชีพครบวงจรสร้างสรรค์ผลงานเชิงพาณิชย์อย่างมีคุณธรรมเน้นคิดสร้างนวัตกรรมพัฒนาการเรียนการสอนให้นักเรียนสามารถคิดได้ทำเป็นขายเป็นได้แก่โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยได้มีการจัดอบรมออนไลน์หลักสูตรส่งเสริมพัฒนาทักษะนวัตกรผู้ประกอบการระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะนวัตกรและการคิดเชิงนวัตกรรมให้ผู้ประกอบการคิดวางแผนสร้างโมเดลธุรกิจอย่างสร้างสรรค์และสามารถใช้สื่อออนไลน์พัฒนาโมเดลธุรกิจนำไปสู่การสร้างรายได้โดยมีผู้เข้าสมัครและอบรม สองพันหนึ่งร้อยเก้า คน มีผู้ผ่านการอบรมและได้รับเกียรติบัตรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า คน
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนี่ถือว่าเป็นสุดยอดปรารถนาของรายการเราเลยนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ติดตามกันได้จากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok ในขณะที่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ